สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปในช่อง playไปเรื่อยของเราอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิป patch update ประจำ สัปดาห์นะครับ ประจำวันที่ 11 เดือน ตุลาคมปี 2022 นะครับ ซึ่ง patch ในสัปดาห์นี้นะครับ มีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ รวมถึงมีกิจกรรมอะไรที่เพิ่มเข้ามา และมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงคร่าวๆบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดในคลิปกันได้เลยครับ สำหรับ patch update นะครับประจำวันที่ 11 เดือนตุลาคมปี 2022 นี้นะครับ สิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่เป็นตัวอัปเดตนะในประจำสัปดาห์นี้นะฮะก็จะมีรายละเอียดคร่าวๆอยู่ประมาณ 3-4 ประเด็นนะครับ ซึ่งการอัปเดตในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับมีเรื่องที่น่าสนใจอยู่ดังนี้นะฮะอย่างแรกเลยนะครับก็คือปรับสมดุลตัวละครนะครับแล้วก็ปรับแก้ในบางส่วนนะฮะแล้วก็ มีการปรับปรุงเรื่องของ ตัวบั๊กในตัวเกมในบางอย่างนะครับรวมถึงกิจกรรมใหม่นะครับแล้วก็มีการอัปเดต pre-announcement นะครับก็คือ สิ่งที่จะเตรียม ประกาศเข้ามา ซึ่งหลายๆคนคาดเดาไว้ก็คือเรื่องของงานไฮเดลคาเปออนบอลนั่นเองนะครับซึ่งจะจัดในช่วงประมาณเดือนธันวาคม โอเคนะครับ เราไปที่เรื่องแรกกันก่อนก็คือเรื่องของ class balance นะครับในสัปดาห์นี้นะครับตัวแปรหลักที่มีการปรับสมดุลนะครับตัวละครนะ จะเป็นอาชีพซีรีอุสนะครับ ยักษ์ Grandmaster Run Nova นะครับแล้วก็ทุกอาชีพนะครับทีนี้เราจะมาจับประเด็นกันอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปที่อาชีพแรกกันก่อนก็คือซีรีอุสนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต on อาชีพซีรีอุสนะ ซึ่งใน ID หลักผมมีพอดีเลย ซีรีอุสนะครับ สำหรับอาชีพซีรีอุสนั้นนะครับ สิ่งที่ได้มีการปรับนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ skill กันก่อนนะฮะ สำหรับซีรีอุสนั้นนะครับมีการปรับไปทั้งสิ้น3 skill ก็คือ จตุรเทพไร่รำฟีนิกซ์นะครับก็คือ skill นี้นะ นี่นะครับ แล้วก็ skill ที่2นะครับกระบองสายฟ้านะครับก็คือ skill นี้นะครับ skill ที่3สุดท้ายก็คือกระบอง8ทิศนะครับก็คือ skill นี่นะฮะกระบอง8ทิศ โอเคเรามาที่ skill แรกกันก่อนจตุรเทพไร่รำฟีนิกซ์นะครับปรับเพิ่มระยะเคลื่อนที่เมื่อมีการใช้ทักษะนะครับก็คือได้มีการปรับเพิ่ม ระยะการเคลื่อนที่ นะครับเมื่อมีการใช้ทักษะนะครับก็คือใช้ เมื่อมีการเคลื่อนที่นะครับ สามารถที่จะใช้ทักษะนะครับได้ไกลยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเคลื่อนที่นะครับ ปรับเพิ่มระยะการเคลื่อนที่ในขณะที่ก็คือปกติ skill มันอาจจะไม่ได้มีการเคลื่อนไปทำ damage ได้ไกลขึ้นก็เขาก็ทำในส่วนของการเพิ่มระยะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเรื่องของรายละเอียด skill กันดีกว่านะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะตอนแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอ warp ไปที่ dungeon ที่ผมไปเป็นประจำนะ ก็คือปราสาทครอนนั่นเองนะฮะ ผมจะยกเอาเพียงแค่ skill ที่มีการปรับสมดุลนะครับ ก็คือ 3 skill นะครับ ก็คือจตุรเทพร่ายรำฟีนิกซ์นะครับ แล้วก็ กระบองสายฟ้านะครับ แล้วก็กระบอง8ทิศแล้วกันนะครับ ซึ่งทั้ง 3 skill นี้เราจะมาวิเคราะห์กันในเชิงลึกอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเค นะครับ เรามาดูกันตรงนี้นิดหนึ่งนะครับสำหรับ skill จตุรเทพร่ายรำฟีนิกซ์เห็นไหมครับ คือโจมตีได้ไกลขึ้นนะฮะ นี่คือไปได้ไกลขึ้น แล้วก็มีตวัดครั้งสุดท้ายทำให้เกิด damage ระยะไกลด้วยนะฮะ บึ้ม อันนี้คือผลจตุรเทพร่ายรำฟีนิกซ์นะ ต่อมานะครับ <coughs> ในส่วนของ นี่เลย นี่นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ skill ต่อมาก็คือกระบองสายฟ้านะครับ ได้มีการปรับเพิ่มระยะเคลื่อนที่ของทักษะเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของกระบองสายฟ้านะ เรามาดูกัน นี่นะครับ ก็คือพุ่งเข้าไปทำ damage ได้ไกลขึ้นนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราดูอีกทีนะ นี่นะครับ ไกลประมาณไหนนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะ หมาป่าผมก็ช่วยโจมตีนะ โอ้ไกลอยู่นะ ไกลอยู่นะครับ ต่อมานะครับ skill ที่3นะครับก็คือกระบอง8ทิศ ได้ปรับปรุงให้สามารถใช้ทักษะกระบองสายฟ้า แล้วก็จตุรเทพร่ายรำฟีนิกซ์ได้ทันทีเลย ก็คือ support 2 skill เมื่อสักครู่นี้นะครับ ในขณะที่มีการใช้ผลกระบอง8ทิศ ก็คือเมื่อมีการใช้ skill กระบอง8ทิศนะครับ จะสามารถ combo ต่อได้เลยเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นิดนึงนะฮะ เห็นไหม โอ้ เยี่ยมยอดเลยนะครับ ต่อได้เลยเห็นไหม เมื่อมีการตวัดกระบอง8ทิศปั๊บ ต่อได้เลยนะครับ เป็น flow ธรรมชาติอย่างมากเลย ไหนลองดูซิ นะครับ เดี๋ยว auto ดู เดี๋ยวผมขอวาร์ปเข้าไปในโหมดฮาดูมแล้วกันนะ มันจะได้มี monster เยอะๆนิดหนึ่งนะครับ จะได้เห็นภาพชัดๆ ก็คือเมื่อมีการร่าย skill กระบอง 8 ทิศนะครับ ก็จะสามารถต่อ combo ใน skill อื่นได้เลย นี่นะครับ ต่อได้เลยเห็นไหมฮะ อันนี้คือเยี่ยมเลยนะครับ อันนี้คือเยี่ยมเลย แทงได้เลยนะครับ นี่คือแบบนี้เลยนะฮะ โอ้เยี่ยมมากเลยนะครับ ต่อได้เป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะฮะ โอเค <coughs> ทีนี้นะครับเราจะมาสรุปตรงนี้กันนิดหนึ่ง เดี๋ยวผมขอย้ายกลับไปที่ จุดปกติก่อนแล้วกันนะครับ จะได้หลบ monster นิดหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็นะครับได้ปรับเปลี่ยนให้กระแสเพิ่มขอบเขตนะครับ ก็คือใน skill กระบอง 8 ทิศนะครับ ในส่วนของ กระแสนะครับ มันมีตรงนี้นะครับเป็นชื่อว่ากระแสเพิ่มขอบเขตนะครับ ของทักษะนะครับ ให้เป็นการเพิ่มกระแสโจมตีสับเท้านะครับ ก็คือเมื่อใช้ทักษะจะโจมตีหลังเคลื่อนที่นะครับ ก็คือเมื่อมีการเปิดตัวนี้นะครับ จะโจมตีหลังจากเคลื่อนที่ได้ทันทีนะครับ แล้วก็เป็นสถานะคงกระพันขณะเคลื่อนที่ด้วยนะครับ อันนี้คือดีนะครับ อันนี้คือดีเสริมมานะครับ อันนี้คือเสริมมา ยังไม่พอนะครับ ในส่วนของกระแสสับเท้าเนี่ยเขาบอกเอาไว้ชัดเจนอยู่แล้วใน skill เนาะตรงนี้นะฮะก็คือทำความเข้าใจว่าสามารถโจมตีได้ทันทีเมื่อเคลื่อนที่อยู่นะครับ แล้วก็ตอนที่เราเคลื่อนที่อยู่ตอนใช้ skill นี้เนี่ยจะเป็นผลคงกระพันซะด้วยนะครับ อันนี้คือดีนะครับ อันนี้คือดีเลยนะฮะ โอเคนะครับสำหรับอาชีพซีรีอุสก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปที่อาชีพหลักของผมก่อนนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะขมวดรวมทีเดียวเลยนะครับสำหรับอาชีพอื่นๆนะครับ สำหรับอาชีพ yacha นะครับ yacha นะครับ สิ่งที่ได้รับการปรับของ yacha คือ1นะครับใน skill พุ่งชนกระหน่ำก็คือ skill วิ่งนั่นเองของ yacha นะครับ ปรับเพิ่มเวลาใช้ซ้ำของ skill นะครับ เพิ่มขึ้นจาก 7 เป็น 8 วินาที ยังไม่พอนะครับ ยังไม่พอ ยังลดระยะของการเคลื่อนที่ ให้ได้ไกลน้อยลงด้วย และยังไม่พอนะครับ ลดความเร็วของการวิ่งลงมาอีกด้วยนะครับ นี่คือ nerf skill วิ่งโดยเฉพาะเลย นะครับ ส่วน Grand Master นะครับ Grand Master นะครับ ปรับคำอธิบาย skill แค่นั้นเองนะครับ ในส่วนของกระแสเขี้ยวแห่งลมหนาวของทักษะม้าป่าหมอบ นะครับ เปลี่ยนคำอธิบายนิดหน่อยนะครับ ใครเป็น main Grand ก็ลองไปเช็คดูนะครับ ในส่วนของรันก็เหมือนกันนะครับรันได้ปรับเพิ่มเวลาของผลซุปอาร์มนะครับหลังสำเร็จการโจมตีด้วยทักษะสายลมแผ่วเบา ก็คือทักษะนี้นะครับเมื่อมีการโจมตีครั้งสุดท้ายแล้วมันจะมีช่วง ปิดครั้งสุดท้ายนิดนึงเนี่ย SA มันหายไปก่อนนะครับเขาเลยปรับเพิ่มให้อยู่จนถึงเสร็จสิ้นนะครับ โอเค ต่อมาก็คือโนวานะครับปรับปรุงให้สามารถเชื่อมต่อทักษะการจู่โจมแห่งคาทุมนะครับให้เป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นเมื่อมีการใช้ทักษะบุกรุก นะครับ อันนี้ก็มีเพื่อนใน Discord ของผมนะครับที่เขาเป็นเมนโนวานะครับเขาก็ไปลองดูนะครับก็โอเคโอเคขึ้นนะครับ แล้วก็ทุกอาชีพนะครับได้มีการปรับนะครับให้สามารถเปิดปิดเทคโนโลยีของ skill นะครับได้ ตั้งแต่เลเวล1เลยนะครับ ก็คือหมายความว่าสำหรับ skill ใดก็ตามจะถูกปรับได้ตั้งแต่เลเวล1พวกกระแสทั้งหมดนี้นะครับให้มี on off ด้วยนะครับให้มี on off ด้วยนะนี่ในนี้นะครับหรือบาง skill เดี๋ยวเราไปดูบาง skill นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ บาง skill นะครับ นี่อย่างนี้นี่เห็นไหมครับ ได้ตั้งแต่เลเวล1เลยนะครับอันนี้คือมีการปรับ ให้ทุกอาชีพสามารถเปิดใช้เทคโนโลยีกระแสใน skill ได้ตั้งแต่เลเวล1นะครับอันนี้คือดีมากๆสำหรับการปรับสมดุลในตรงจุดนี้นะครับคืออยากให้ทุกอาชีพสามารถใช้ตรงนี้ได้นะครับ ต่อมานะครับ ก็มีการปรับแก้นิดหน่อยในหลายๆอาชีพไม่ว่าจะเป็นรันริปเปอร์วูฟควีนนะครับปรับการใช้ทักษะความเร็วในการโจมตีขึ้นสายฟ้า ที่ปรับใช้ธาตุให้ถูกปรับช้าลงอะไรพวกนี้นะครับผมก็จะขอไล่แบบรวมๆนะครับ หลันนะครับแก้ไขปัญหาเวลาปรับใช้ผลซุปอาร์มนะครับในสายลมแผ่วเบาให้สั้นกว่าปกติในขณะที่ปรับใช้ทักษะระบำงดงามสูงกว่าระดับ2นะครับก็คือมีการปรับในผลของ skill ริปเปอร์แก้ไขปัญหาที่สามารถโจมตีได้สูงสุด 18 ครั้งเท่านั้นเมื่อใช้ทักษะฝ่าความตายอย่างต่อเนื่องนะครับ ต่อมาวูฟควีนนะครับแก้ปัญหาความเร็วในการโจมตีของทักษะนะครับคลื่นสายฟ้า ที่มีการใช้ธาตุ ถูกปรับให้ช้าลงนะครับก็คือโจมตีช้าลงนั่นเองนะครับอเวนเจอร์แก้ไขปัญหาที่สามารถปรับใช้ผลเพิ่มพลังป้องกันก็ต่อเมื่อใช้ทักษะสมดุลสังหาร2ครั้งเท่านั้นนะครับหมายความว่าอเวนเจอร์เนี่ยตรงส่วนนี้ได้ถูก nerf ไปนิดนึงนะครับก็คือหมายความว่าเมื่อเราใช้ skill สมดุลสังหารเนี่ยครั้งเดียวจะไม่ได้รับผลเพิ่มพลังป้องกันจะต้องใช้ครบ2ครั้งเท่านั้นนะครับ ในส่วนของยอนฮวานะครับแก้ไขปัญหาที่ไม่มีเอฟเฟกต์เสียงขณะเคลื่อนที่เมื่อใช้ทักษะเสี้ยวภูผาน้ำแข็งนะครับ ก็เป็นกระแสนะครับของทักษะเสี้ยวภูผาน้ำแข็งก็ให้มีเสียงเอฟเฟกต์แล้วนะครับ แล้วก็ เรเว่นแก้ปัญหาที่มีผลสถานะผิดปกติถูกปรับใช้เป็นช็อตเมื่อใช้ทักษะเงาแห่งความมืด ตอนที่มีสถานะรับชิ้นส่วนนะครับ Invoker แก้ปัญหาที่ความเร็วของทักษะกระแสทำลายต่อเนื่อง ช้าอย่างผิดปกตินะครับในขณะที่ล่าอัตโนมัติ แล้วตั้งเป้าหมายถัดไปนะครับ ก็คือปรับแก้ตรงนี้ให้นะครับ ต่อมา Paladin นะครับแก้ปัญหาที่ UI ของธาตุและปุ่มดูทักษะล่วงหน้านะครับ โอ้หลายอาชีพเลยนะครับ ก็มีการปรับแก้บ้างนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะเท่าไหร่นะ แล้วก็มีในส่วนของนะครับ ในส่วนของนางฟ้านะครับ ก็มีการเพิ่มผลสื่อใจนางฟ้าเข้ามานะครับ ให้มีการแสดงอุปนิสัยได้ แล้วก็มีในเรื่องของ การเพิ่มไอเทมนะครับที่เป็นไอเทมที่ชื่อว่า ไอเทมขวดน้ำค้างรุ่งอรุณนะครับ ซึ่งขวดน้ำค้างรุ่งอรุณเนี่ยนะครับมันจะมีหลายรูปแบบนะครับ ก็จะมีรุ่งอรุณความระยับนะครับ ก็คือเพิ่มความระยับ 100 ต่อ 1 ขวดนะครับ รุ่งอรุณความใฝ่รู้ 3,000 นะครับ ความระยับความใฝ่รู้ก็จะเป็นความระยับ 50ใฝ่รู้ 1,500 แล้วแต่นะครับว่าเราจะได้ขวดอะไรมันก็จะไปเพิ่มค่า stat เหล่านั้น ซึ่งมันก็จะดีกว่าการที่เรา มาสุ่มลุ้นเอาว่าเราจะตอบคำถามไหนเราจะได้ stat อะไรมานะครับ ทีนี้นะครับเขาบอกว่าเมื่อใช้น้ำค้างรุ่งอรุณอุปนิสัย ความใฝ่รู้ความระยับ จะสามารถดำเนิน quest กำจัดศัตรูโดยรอบ 1,000 ตัวได้โดย หากสำเร็จ quest ดังกล่าวแล้วก็จะได้รับค่าอุปนิสัยเพิ่มเติมนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ปรับมาใน patch เนาะ โอเคนะครับ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของกิจกรรมกันนะครับ กิจกรรมนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของฤดูใบไม้ร่วงเนาะ แล้วก็มีการเพิ่มนะครับกิจกรรมออกผจญภัยนักกับนางฟ้านะ ก็แค่กำจัด monster นะครับสำเร็จความขอร้องนางฟ้า แล้วก็เล่นกับนางฟ้านะครับ ก็จะได้ขวดน้ำยารุ่งอรุณ แต่เรามาลุ้นว่าเราจะได้ขวดประเภทไหนนะครับ ก็จะได้มา 2 ขวดนะ แล้วก็จะเล่นกับนางฟ้าก็จะได้งานแสดงดนตรีแสนสนุกนะครับ เป็นเซตเครื่องดนตรีที่ดูเหมือนมีเสียงเพลงอันไพเราะเพิ่มความน่าสนใจของนางฟ้า 150 หน่วยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็กิจกรรมภารกิจรายวันกล่องทมิฬของมานี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับกำจัด monster นะครับทุกวันนะครับครบ 15,000 ตัวเราจะได้กล่อง ทมิฬของมานี่มาวันละ 3 กล่องนะครับ กิจกรรมนี้มีเวลา 1 สัปดาห์ แล้วก็ <coughs> ทุกการสำเร็จครบ 3 ครั้ง 12 ครั้ง 18 ครั้งนะครับ ก็จะได้อีกครั้งละ 5 5 แล้วก็ 10 นะครับ รวมแล้วก็จะเป็น 20 บวกกับ กิจกรรมนี้จะมีทั้งหมด 7 วันนะครับ 7 3 21 นะครับ ก็จะเป็น 20บวก21 ก็จะได้ 41 กล่องนะครับนะฮะเต็มๆก็คือ 41 กล่องนะ แล้วก็นะครับกิจกรรมกล่องขนมหวานของแม่มดนะครับ กิจกรรมนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือให้เราใช้ สิ่งเหล่านี้นะครับ ก็คือใช้พละกำลัง 100 นะครับสำเร็จการรวบรวมโดยใช้คนงาน 9 คนนะครับ แล้วก็ปลูกพืชที่สวนครัว 9 ครั้งนะครับ ต่อวันนะครับ เป็นเวลา 3 สัปดาห์นะครับ 21 วันนะครับ ซึ่งถ้าเราสะสมครบอันนี้อย่างละชิ้น จะทำให้เราสามารถรวบรวมเป็น กล่องขนมหวานของแม่มดนะครับ ซึ่งเมื่อเปิดจะมีโอกาสได้ลูกกวาดฮาโลวีน 1 อันนะครับ กล่องโทเทม 200 นะครับ ขนมฮาโลวีน 1 อัน ใบกู้คืนประสิทธิภาพ 1,000 แล้วก็แผ่นหินโบราณ 2,000 ซึ่งผมก็แนะนำว่า ให้เราแลกมารวมกันแล้วให้เปิดทีเดียวจะคุ้มกว่านะครับ ต่อมากิจกรรมของขวัญความทรงจำวันฮาโลวีนนะฮะ กิจกรรมนี้เวลา 3 สัปดาห์นะครับ 3 สัปดาห์ที่เหลือก็เท่ากับ 1 เดือนพอดีนะครับ ตลอด 1 เดือนตุลาคมนี้เลยนะครับ ก็ให้เราทำกิจกรรมนี้นะครับ ซึ่งสามารถทำได้แค่ครั้งเดียวนะ มีเวลา 3 สัปดาห์ ก็แค่ กล่องก็จะได้รับกล่องขนมหวานนะครับ ซึ่ง เมื่อเราทำกิจกรรม นะครับ กิจกรรมของขวัญในความทรงจำนะครับ นี่ครับ กิจกรรมนี้นะครับ เมื่อเราสำเร็จครบ1นะครับ เราจะได้กล่องนี้มาก็คือกล่องเกาะม้าฮาโลวีนนะครับ ก็จะมีเกาะแล้วก็ใบเปลี่ยนรูปลักษณ์ม้าได้1ครั้งนะครับ แล้วก็ ถ้าครบ3นะครับ ก็จะได้รับกล่องขนมหวานนะครับ ซึ่งภายในบรรจุบ้านแสนหอมหวานนะครับ เอาไว้จัดค่ายนะฮะ แล้วก็ครบ5ครั้งก็จะได้สัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับ ตัวกอสบี้พเนจร tier 6นะ แล้วก็สำเร็จครบ7ครั้งนะครับ ก็จะได้ที่ประดับศีรษะเขาอสูรนะฮะ อันนี้ก็น่ารักดี นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ กิจกรรมไม่มีอะไรมากเนาะ ช่วงนี้ก็ฟาร์มมอนกันไปนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมในค่ายนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ในช่วงสัปดาห์นี้ก็ หลักๆเลยก็จะมี นี่นะครับ ปลูกพืชสวนครัวใช่ไหม ใช้พละกำลัง 100 นะครับ สำเร็จครบ 9 คนใช่ไหม แล้วก็ 100 นี่ก็ครบแล้วนะครับ นี่ครบแล้ว นี่เราก็แลกเปลี่ยนได้แล้วครับ 1 อัน นะครับ ต่อวันนะ ต่อวัน แล้วครบ 1 อันเราก็ได้กล่องนี้มานะครับ ก็คือกล่องม้าฮาโลวีนนะครับ แค่นี้เองนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้ให้ส่ง คนงานนะครับ ออกไปทำงานไว้ทุกวันนะครับ โดยที่เราติ๊กตรงนี้ไว้นะครับ เวลาเรามารับทุกวันเนี่ย มันจะทำให้สำเร็จ quest ได้ทันทีนะครับ 9 เนี่ยไม่ใช่ยากเลย 9 คนนะครับ คนงานเรามีเยอะอยู่แล้วนะครับ เสร็จอยู่แล้ว แล้วก็มา ทำสำเร็จล่วงหน้าอีกสักอันนึงนะครับ ซึ่งใช้แรงประมาณสัก100กว่านี่ก็ได้แล้วนะครับ ก็ผ่านแล้วนะ อันนี้ก็คือไม่ยากสบายมากนะครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับก็จะเป็นในเรื่องของปลูกผักสวนครัวนะครับ ซึ่งแนะนำว่าให้เพื่อนๆปลูกไว้ทุกวันนะครับ ปลูกไว้ทุกวันเลยนะครับ ก็สามารถที่จะมาเก็บได้ทุกวัน ตอนเราเข้ามาในค่ายมันก็จะเก็บทันทีถูกต้องไหม แล้วก็จะผ่านทันทีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งอันนั้นเราก็สบายนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ อันนี้ก็ใช้แรงงานอีก 80นะฮะก็เนี่ยแหละครับประมาณนี้กิจกรรมไม่มีอะไรมากนะครับไม่มีอะไรมากสบายมากนะครับสบายมากเลยแล้วก็มาฟาร์มมอนแค่นั้นเองครับผมไม่มีอะไรเลยครับกิจกรรมฟาร์มมอนล้วนๆนะฮะเนี่ย 15,000 ตัวแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวนะครับเพราะปกติเราก็ทำ quest ฟาร์มมอนกันอยู่แล้วนะครับสบายนะครับโอเคนะครับสำหรับ patch update ประจำสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับง่ายๆเลยก็คือ buff ซีรีอุสแล้วก็ nerf yacha นะครับแล้วก็ปรับบางอาชีพนิดหน่อยปรับแก้คำอธิบายหลันนั่นนี่นู่นนิดๆหน่อยๆแต่หลักๆเลยก็คือ nerf yacha แล้วก็ buff ซีรีอุสนั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับสัปดาห์นี้ก็ patch update ก็ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะสุดท้ายนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ